สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกมาป่าอีกแล้ว ว่าสิมาหาเห็ดหมอเหลวเด้เนี่ยจ้า เห็นทางอื่นเพิ่นได้เก็บ มื้อนี้ก็เลยลองมาเบิ่งมาหาเลาะหาสำรวจป่าเบิ่งจ้า ห่าพ้อเพิ่น บ่ทันได้ย่างไปฮอดไสมาพ้อนี่จ้า มาพ้อแบบเก่าคือเก่านี่ล่ะจ้า แล้วเบิ่งแหน่จ้าพู้นน่ะ หูหนู เอาตั่ว <laughs> คันพ้อก็เอาแหล้วยายแอ๋วแหม พู้นน่ะ งามงามเลย หมานขนาดจ้ะ หมานหูหนู อื้อ มันคือดอกไม้แท้นี่ เบิ่งจ้าสิให้เบิ่งดีดี ได้หยังก็เอาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วป่านี่ ได้มาป่าแล้วนี่ เว้ากลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ โอ๊ย โทษทีจ้า ข้อยคาแต่เหลียวเบิ่งอั่นง่าอื่น ลืมแยง ลืมส่องอั่น กล้อง ส่อง ส่องโทรศัพท์ ไสล่ะอีกอะ นี่เด้ คาแต่เหลียวมาหม้องนี้บั่งหั้น สูงแท้ เอาเท่านี้ล่ะ ย้านอันนั้นทรงเปื่อยโพดจ้า จักข้อยสิมีวาสนาได้พ้อหมอเหลวคือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่พี่น้อง สงสัยข้อยอาจสิมาไวเกินก็บ่จักจ้าพี่น้อง มันยังหนาวอยู่แหม ปีกายนี้ข้อยโชคดีได้พ้ออยู่สี่ชนิด สี่พันธุ์จ้าเห็ดหมอเหลวนั่น กินหมดแล้ว พ้อบ่หลายเนาะ ก็เลยกินหมดแล้วจ้า หมกกิน ทอดกิน โอ๊ะ ทอดซั้นผัด ป๊าด ได้ปาดอีกแล้วมื้อนี้ละเบิ่ง พี่น้องคันแม่นเพิ่นสดสดอยู่ เด้งเด้งอยู่มันคือสิงามคักแท้นี่ บ่ทันได้แห้งดีดอกจ้า โอ้ บ่ได้มาทางนี้โดนเติบแล้ว สงสัยหูหนูสิหลายอีกเดะนี่ ทางนี้อะ โอ๊ย เหี่ย เดี๋ยวนำเก็บอันเหี่ยเหี่ยจ้า บ่รู้ว่าสิเหลียวเห็นบ่บุ สีคือใบไม้ลางเที่ยหาบ่เห็นเดะนั่น โทษเด้อจ้า มันมืดขึ้นเทิงฟ้า โอ๊ะโอ๊ะ ห้อยเยงเอา สิได้ต่อยเอาข้อยสิเอาไม้สักเท้าข้อยซุเอากันนะ นี่จ้ะพี่น้องอัน ต่อยแล้วข้อยก็เหลียวนำอันเหลียวนำทันก็ได้เก็บมากองกันไว้นี่ เหลียวนำบ่ทันก็ <laughs> ก็ตมเตียมหาบ่พ้อจ้อย เบิ่งอันตำแย คือเห็นข้อยไปนั่งทับบักตำแยต้นตำแยมื้อนั้น <laughs> ถังเอาเบิดซุหม้องเอาโลด <laughs> ต้นนี้กำลังเซเหล็กเก็กกำลังสิล้ม บ่ได้บ่สิเบิ่งจะเปื่อยเด้อ ข้อยเหลียวไปพ้ออั่น ต้นไม้ เพิ่นมาตัดต้นไม้ ไปป่าใดก็ตัดป่าเพิ่นก็ตัดดีจัง <laughs> ตัดป่าดีดีพี่น้องตัดต้นไม้นะอื้อเอาได้บ่เนี่ย สิเบิ่งเอาไว้ก่อนดู ทรงเปื่อยแท้ล่ะเบิ่งจากปานนั้นยังค่อยเบิ่ง อันนั้นเปื่อยแท้แล้วนั่นเห็นบ่จ้าขอนไม้กองกันเอเล่อยู่ พ้อเห็ดหยังก็สิเก็บว่าแต่รู้จักว่าแต่ มั่นใจว่าเพิ่นกินได้จ้า ถ้าบ่มั่นใจบ่รู้จักข้อยก็บ่เก็บ ว่าอยู่ในหั้นเดี๋ยวค่อยเอา อยู่ทางในอั่นในหลืบแหมเดี๋ยวมื้อนี้ก่อนเนาะใส่ถุงก่อนค่ะ อันนี้บ่น้อยเดะในแห้งซื่อๆว้ายงามแต่เธอ มื้อนี้ข้อยสิได้ปาดได้วาวบ่หือก็หมายถึงว่าสิมีวาสนาได้พ้อมอเร็วบ่สิได้ปาดโอ้ ว้าวคำกับพ้อคำก็ไปถึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงกันโอ๊ยดึง <laughs> ข้อยก็ได้เฮ็ดบาปแท้ ใช่ปะ คำถึกไหม ยกดึงเนาะบัดนี้ ออกเลยแต่บ่มัน นั่นจ้า ข้อยว่าข้อยมาเร็วเกินพี่น้องขี้ดินเพิ่นยังอมน้ำอยู่ได้บุ เห็ดบ่เร็วเลยบ่ทันได้ขึ้นจ้า แต่ว่าบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งดอกจ้า ก็บ่แน่คือกัน ตอนนี้พ้อหูหนูข้อยก็สิเก็บหูหนูนี่ล่ะก่อนเอ้า โอ๊ยใบไอวี่บัง โทษทีเด้อจ้าลืมเบิ่งแม่ว่าหั้นน่ะ จ้า จักแม่นอยู่สูงให้ อันที่ยื้อบ่ถึงข้อยสินำต่อยเอาพี่น้องเพิ่นงามแหม เรียบร้อยแล้วจ้า บ่เอาจ้า ไว้หั่นละ น้อยโพด ที่จริงก็สิสีใหญ่เติบอยู่ดอกจ้า ถ้าเพิ่นซื่น แต่ว่า บ่เอาก็ได้ดอก เอาแต่ที่ใหญ่ๆ หลายเติบ จ้า ไปไสไปไสก็กับหมานแต่หูหนูพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วแล้วมีให้เก็บนะ <laughs> บ่ได้ไปทิ่มเด้อค่ะนี่ ไปแจก ไปขาย ไปกินเอง กินแต่เห็ดหยังปีหยังซาดค่ะ พี่น้องเราเห็นต้นนี้นำยายแอ๋วบ่จ้า ถ่ายขึ้นฟ้าอีกแล้วดกคัก บาดที่นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งดีๆ ข้อยมีหม้องง้อยอยู่เด้อจ้านี่ <laughs> ง่าไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นล้มมานี่ข้อยสิง้อยขึ้นจ้า มาฮอดแล้วจ้า ง้อยขึ้นมาได้แล้วก็มาเก็บมายุ้มซั่นตัวบาดน่ะ เปื่อยบ่เนี่ย ข้อยละบ่ถนัดเก็บเห็ดมือขวาล่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า อันนี้อยู่เทิงๆเพิ่นจ้านี่ อย่างงามเลย บาดที่นี่ สิได้เก็บให้เบิ่งดีบ่น้อนี่น้อ นี่จ้า ข้อยเหลียวไปเห็นตั้งหลายต้น อยู่สูงๆมีแต่ดกๆแม่พี่น้อง ข้อยสิเอาได้บ่บุ เป็นตาเอาอยู่เด้ถ้าแห้งแล้วแบบนี้ บ่ได้ตากโดนจ้า เก็บบ่ถนัด ทั้งเหี่ยทั้งกาบไม้เหี่ย เพราะว่าย้านเจ้าของตกนำจ้ะ อืม ถ้ามันเต่งตึงมันคือสิใหญ่คักแท้นี่ ขนาดแห้งเอายังใหญ่พะนะ บ่ทันได้แห้งดีจ้ะ แห้งหมาดๆนี่ล่ะ ข้อยแฮ่งเอิ้นว่าแห้ง อันน้อยอยู่ โอ้ พี่อีกอะ มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ เปื่อยบ่น่ะ ทรงเปื่อยเถอะ ลมแรงแรงพี่น้อง จ้ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเปียงเพิ่นถูกลมหลายอะ ขนาดอั่นฝนบ่ตกแค่มื้อเดียวเดะเนี่ย โอ้ ไอ้ ฝนบ่ตกมื้อเดียวถูกลมแห้ง แห้งกับหม้อง เปื่อยบ่เนี่ยหือ อย่าเปื่อยนะคะ เอา บ่เปื่อยบ่เอา พี่น้องต้นนี้ก็งามจ้ะ แต่ว่าอยู่สูง จะได้ต่อยเอาเดะนี่ พู้นน่ะ งามกะด้อแหม เก็บเอาซุมเก็บได้ซะก่อน จั่งค่อยต่อยเอาเพิ่น นั่นดีบ่ดีกระโดดเอาได้เด้อนะพี่น้อง ข้อยเย่งเอาได้ อู้ เย่งเอาได้จ้ะหม้องเนี้ย แต่ว่าหม้องอื่นนั่นสิได้ต่อยจ้ะ เทิงๆขึ้นไปน่ะ หมุนซะเนาะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องต่อยแล้วแล้ว จะได้ต่อยอีกหลายต้นอยู่ งามแหม เดี๋ยวไปเห็นหลาย <laughs> เปื่อยบ่ มาหาเห็ดหมอเร็วบัดนี้จ้ะยายแอ๋วอะ <laughs> มาหมานแต่เห็ดหูหนู ต้นนี้อยู่สูงๆบักหลายพี่น้องไปจั่งใดสิเอาถึงเนี่ย เอาบ่ถึงดอกข้อยว่าอยู่สูงเกินโพดพู้นน่ะ เทิงฟ้าพู้น เห็นบ่จ้า ตกลงเลยบ่ได้เอาจ้อยจ้า ต้นมังหันอยู่สูง สูงเกินโพด โอ้ หันมาทางนี้ ปาดมางามจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่งพู้นน่ะ งามแบบแห้งๆเด้อจ้ะนี่ อุ้ยนั่น ดอกหนึ่งอยู่ไกลไม้สักเก้าข้อย ใส่ถุงก่อน โอ้ย เอิ้นกันดีแท้เนาะ คุณแกะน้อยกับแม่นี่ โอ้ยเหี่ย เดี๋ยวหาพ่อก่อนเนาะบัดนี้เนาะ นำหาพ่อก่อน พ้ออยู่จ้าสองดอกว่างั้น เก็บขึ้นมาใส่ถุงแล้ว อืม บ่มางามแต่สูงๆพู้นน่ะ ต่อยเอาซะเพียงพี่น้องมางามเถอะ นี่จ้า ต่อยได้แล้ว แต่ว่าเป็นสีเขียวๆเป็นตาล้างยากนี่ กำลังย่างกลับไปหารถพี่น้องแล้วเบิ่งย่างมาพ้ออีกแล้ว ข้อยว่าสิไปแวะเบิ่งอีกหม้องหนึ่งห่ามีเห็ดมอเร็วเกิด ก่อนสิเมือบ้าน จักสิได้บ่ได้สิมีบ่มีจ้ะ โอ้ขอหักซะเถอะเนี่ย เอาตันทางแหม สูงแท้บัดเนี่ย ได้เต้นเนาะติบัดเนี่ยสิได้เต้นเนาะเด้อจ้ะนั่น <laughs> ป๊าด คักแท้ อยู่ข้างหนทางแม่จ้า บ่ได้มาแวะโดนแล้วหม้องเนี่ย พู้นน่ะ กำลังสิอั่น เมือบ้าน ก็เลยว่าแวะเบิ่งหม้องนี้กันนะว่าซั้น โอ้นั่นน่ะ เกือบบ่แวะ เปื่อยอยู่บ่นี่ ป๊าดดอกบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ เบิ่งนี่นำข้อยจ้า หลายเพิ่นหลายว่า ขอนนี่แหม ป๊าดใหญ่อีกต่างหากพู้นน่ะ ป๊าดใหญ่แท้ อื้อ เอาอยู่จ้าสะอาดอยู่ดอกหม้องเนี่ย ข้างทางแต่ว่าสะอาดจ้า โอ้ พู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง ว้าว เหี่ยมือทั้งฟ้าวจ้ะมันค่ำมันสิค่ำแล้ว นี่ก็ขอนหนึ่งจ้า มันอยู่ในไอวี่คักแท้ ขาดหมด เบิ่งนี่คือเป็นสีจั่งซี้ขี้ไคลน้ำบ่ฮึ ไปเบิ่งดู คันเป็นเขียวเขียวหลายก็บ่อยากได้ บ่เอาดอกพี่น้องมันล้างยากจ้ะ มันล้างบ่ออกเด้อพี่น้องถ้าเขียวเขียวนะ มันหมาได้ยินเสียงข้อยแล้วเห่าข้อยก็บ่จัก <laughs> อยู่ไกลอยู่หมาก็ได้อยู่ในฟาร์มพู้นน่ะ นี่จ้าอย่างงามเลยเบิ่งอันนี้ มีอีกบ่เนี่ย มีอีกบ่อยู่นี่ เปื่อยแล้ว พี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้าเห็ดหูหนูที่ยายแอ๋วหัวเถิกได้มื้อนี้ ว่าสิมาหาหมอเร็วก็บ่ทันได้พ้อจักดอกจ้อยจักสิพ้อบ่พ้อเด้อปีนี้ บัดใดบัดใดมื้อใดมื้อใดยายแอ๋วก็หมานแต่เห็ดหูหนูนี่ล่ะจ้า เบิ่งแหน่พู้นน่ะได้ตั้งว่าหลายอีกแล้วได้ครึ่งถุงยามยายแอ๋วจ้า ขนาดว่าแห้งบ่ทันได้แห้งดีจ้าแห้งพอหมาดๆนี่ล่ะแล้วเบิ่งอย่างงามเลยพู้นน่ะ โอ้ยคันแม่นเพิ่นนั่นเด้งๆดึ๋งๆอยู่มันคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลาไปอีกแล้วสิได้จบคลิปอีกแล้วจ้าคลิปหนึ่ง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจช่วยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแรงสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า โชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ